เมื่อวานนี้นอกเหนือจากทางพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเขามีมติส่งดร.สุชัชวีเนี่ยลงชิงผู้ว่ากทมแล้วเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็ยังมีมติเอกฉันท์ค่ะคือมีมติเอกฉันท์ส่งดร.เอและก็ยังมีมติเอกฉันท์ส่งคุณอิสรพงษ์มากอำไพเนี่ยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรเขต1แล้วก็ให้คุณสุภาพรกำเนิดผลเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสสงขลาเขต6อีกด้วยและทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมคุณผู้ฟัง พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยปรากฏว่าทางคุณสาธิตปิตุเตชะนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเตรียมส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดชุมพรเขต1แล้วก็จังหวัดสงขลาเขต6ว่าโดยหลักการนะคะพรรคการเมืองต้องส่งผู้สมัครแต่ว่าโดยมารยาทของพรรคร่วมรัฐบาลแล้วจะต้องมีการประเมินว่าการส่งผู้สมัครแข่งกันเองเนี่ยในช่วงที่จะมีโอกาสได้สสแค่เพียง 1-2 คนผลได้และผลเสียของการรณรงค์เลือกตั้งเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจะต้องดูในหลายมิติพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องไปพิจารณาว่ากรณีการเลือกตั้งซ่อมสสในแต่ละพื้นที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสสพรรคไหนเป็นเจ้าของพื้นที่แต่ทั้งหมดก็เป็นสิทธิ์ของพรรคการเมืองที่จะต้องประเมินความคุ้มค่าของผลดีและผลเสียที่จะส่งผู้สมัครลงแข่งขันกันเองในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคไปเจรจาพูดคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะก็ว่ากันว่าวันนี้ในที่ประชุมของพรรคพลังประชารัฐก็คงจะได้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีมติกันออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยจะส่งไม่ส่งนะคะผู้สมัครลงชิงชัยในพื้นที่นะคะทั้งสองพื้นที่ในจังหวัดชุมพรแล้วก็ในจังหวัดสงขลาด้วยซึ่งวันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไทยโพสต์เองคุณผู้ฟังลงเอาไว้บอกว่าประชาธิปัตย์ขู่กลับพลังประชารัฐเคาะเลือกตั้งซ่อมอิสรพงษ์สุภาพร คุณชินวรบุญเกียรติค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็พูดถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันนี้นะคะเพื่อสรุปว่าจะส่งผู้สมัครลงแข่งขันด้วยหรือไม่ ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบแนวทางของพรรคพลังประชารัฐแต่ก็คิดว่ายังมีเวลาที่จะพูดคุยกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายของวาระสภาละซึ่งถ้าหากว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่มาแข่งขันกันเองเนี่ยก็จะทำให้พรรคที่เป็นตัวแทนสามารถนำผลงานของรัฐบาลไปชี้แจงต่อประชาชนได้อย่างชัดเจนซึ่งนายกก็จะไม่เป็นเป้าของฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นถ้าพรรคประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครเพียงพรรคเดียวประชาชนก็จะหาเรื่องตำหนิรัฐบาลไม่ได้พรรคประชาธิปัตย์ก็จะต้องรับผิดชอบเองผมขอย้ำถึงมารยาททางการเมืองและขอเรียกร้องไปยังกระบวนการการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลในช่วงหลังมานี้ว่าควรทำให้มีเอกภาพมากขึ้นเพราะหลังจากนี้ยังคงมีวาระสภาที่สำคัญอีกมากไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีรวมไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะพรรคประชาธิปัตย์ก็เหมือนจะ ขู่ๆแล้วนะคะว่าเนี่ยอย่าได้ลงชิงนะควรจะมีมารยาทควรจะมีเอกภาพทางการเมืองแล้วก็พูดเป็นในๆนะคะว่ามีเรื่องสำคัญที่รออยู่เนี่ยระวังนะเรื่องของการอภิปรายระวังนะเรื่องของงบประมาณนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวภายในพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกับ2พรรคใหญ่นะคะอย่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐค่ะที่เริ่มจะส่งสัญญาณแปลกๆกันออกมา